เคยเข้าห้างแล้วไปจอดรถและสุดท้ายเวลาขากลับเนี่ยหาทางออกไม่เจอป่ะงงๆวนๆ
ห้างใหญ่ๆอะนะ
เหตุการณ์นี้คล้ายๆกันเลยนะฮะแต่ว่าเกิดขึ้นที่ลานจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมินะฮะคุณผู้หญิงท่านหนึ่งเห็นบอกว่าหาทางออกไม่เจอและมันหัวร้อนอ่ะ
ฉุนเฉียว
ฉุนเฉียวพอถามทางแล้วเห็นบอกว่ามีแบบลงไม้ลงมือกันเลยกับเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ลงไปตบเจ้าหน้าที่สาวที่เขาประจำจุดจอดรถผู้พิการนะคะเพราะว่าฟังคำตอบแล้วไม่เข้าหูเดินลงไปตบด้วยมือตัวเอง
ไม่ทำอย่างนี้ล่ะคะ บอกให้ดูป้ายอุ๊ย หยุดถ่ายนะบอกให้ดูป้ายไงคะอุ๊ย
โอ้โห
และนี่คือคลิปภาพที่พนักงานผู้เสียหายถ่ายเอาไว้ค่ะ
หยุดค่ะลูกค้าหยุดหยุด หยุด ลบค่ะ หยุดทำนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวหยุดหยุด ถ่ายทำไม อย่ามาหน้าที่ค่ะอุ้ย ไม่ทำอย่างนี้ล่ะคะ บอกให้ดูป้ายอุ้ย หยุดถ่ายนะ บอกให้ดูป้ายไงคะอุ้ย หยุดค่ะลูกค้าหยุดหยุดอุ้ยหยุด ลบค่ะ หยุดอุ้ย ลบค่ะ มันมีกล้องลูกค้า ไม่ทำอย่างนี้ล่ะคะ
โอ้แถวบ้านเรียกด่ายับ
ทำนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวหยุด
โอ้โหคือคุณลูกค้าเป็น
โอ
อย่ามาหน้าที่
้
สุภาพสตรีตัวเล็กน่ารัก
ค่ะอุ้ย ไม่ทำอย่างนี้ล่ะคะ
ครับ
แต่งตัวสวยสะทีเดียวนะคะดูดีมีชาติตระกูลแต่เปิดประตูลงจากรถมาเงื้อมือตบพนักงานทันทีเพราะ
บอกให้ดูป้ายอุ้ย ถ่ายนะบอกให้ดูป้ายไงคะอุ้ย หยุดค่ะลูกค้าหยุดหยุด
เออ
ฟังคำตอบไม่เข้าหูอารมณ์โมโหจากการขับรถวนอยู่ในอาคารจอดรถของสุวรรณภูมิแล้วหาทางลงไม่เจอเปิดประตูกระจกถามคน
หยุด มันมีกล้องลูกค้า ไม่ทำอย่างนี้ล่ะคะ ทำนี้ล่ะค่ะ
พนักงานว่าทางลงไปทางไหนตัวเองได้ยินคำตอบไม่ชัดรู้สึกว่าพนักงานตอบไม่ดี
อืม อืม
ลงไปตบเขาเลยนี่ภาพวงจรปิดมุมที่เกิดเหตุนอกเหนือจากคลิปที่พนักงานถ่ายนะคะ
อ่ะอีกดูอีกมุม ในคลิปอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะฮะแต่เสียงมันชัดแต่มุมนี้จะเห็นพฤติกรรมทั้งหมดของเจ้าของรถสีขาวคันนี้
อ่ะฮะ เธอขับรถมาจอดพนักงานอยู่หลังเคาน์เตอร์สีเงินนั้นนะคะตรงนี้เป็นจุดจอดรถผู้พิการก็เลยมีพนักงานประจำจุดอยู่เนี่ยรถกระจกลงแล้วก็ถามพอถามแล้วรู้สึกคำตอบไม่ดีเปิดประตูลงมาเธอตัวเล็กนิดเดียวเองนะเห็นไหมคะใส่รองเท้าแตะลงมาแล้วตบเลยค่ะ
นี่ โอ้โห นี่ เดินอ้อมรถมาใส่เลยนะฮะ
ไม่พูดไม่จาไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะตบเลยนะคะแล้วพนักงานก็คือพยายามถอยแล้วก็ยังใช้ถ้อยคำสุภาพกับลูกค้าอยู่ถอยเนี่ยคือแทบจะไม่มีทางออกมันติดแนวเสาด้วยนะคะแต่สุดท้ายหลุดออกมาจนได้
มา
พนักงานสาวคนนี้คุณราวันเธอไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะบอกว่าคำตอบที่เธอตอบลูกค้าไม่ใช่คำตอบที่ไม่ดีเลยเพราะลูกค้าเนี่ยเปิดกระจกรถถามทางออกเธอก็ตอบกลับไปว่าให้ลูกค้าตรงไปแล้วมองตามป้ายทางออกแต่ลูกค้ากลับด่าหยาบแล้วก็เลยลงจากรถมาตบ
อืม
พนักงานก็เลยหยิบมือถือมาแล้วถ่ายไว้ก่อนเลยเห็นท่าไม่ดีถ่ายเอาไว้นะคะเธอยืนยันว่าพูดจาด้วยน้ำเสียงปกติมีคะมีขะลงท้ายทุกคำนะคะสุดท้ายยังไงคะมาเจอที่โรงพักนี่ก็คือภาพตอนที่พนักงานผู้เสียหายคุณราวันมาแจ้งความแล้วก็เอาทะเบียนรถไปตามหาคนขับปรากฏว่ามันเป็นรถเช่าก็เลยต้องติดต่อไปที่บริษัทรถเช่าให้ตามหาคนขับผู้หญิงคนนี้นะคะ
ครับ อืม ครับ โอ้
ตามตัวจนเจอ
สีขาวคันนั้นคือเป็นรถเช่านั่นเอง
เป็นเน็ตไอดอลด้วยนะคนขับ
อ๋อเหรอ
ข้อมูลว่าอย่างนี้นะคะมาเจอหน้ากันนี่ค่ะชุดเดิมเลยนะคะมาเจอหน้ากันสวมหมวกมา มาพบคุณราวันมาขอโทษและยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลองฟังนะคะสองเสียงต่อเนื่องกันทั้งพนักงานทั้ง คู่กรณีลูกค้าที่อารมณ์ร้อนคนนี้ด้วยค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาฟังเข้าใจผิดเอง เข้าใจผิดเอง
อืมไม่ได้อ้างว่าป่วยหรืออะไรใช่ไหม
ไม่ได้อ้างไม่ได้อ้างป่วยเลยนะมีขอโทษหนูแล้วค่ะยกมือไหว้ขอโทษ
ใน อืม
เขาไม่ได้อ้างเขายอมรับเต็มที่แล้วค่ะเขารู้ตัวเอง เขาฟังผิดเองเขาแบบเขาฟังผิดว่าหนูอะ ก็ไม่ดูป้ายเองล่ะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เข้าไปสอบถามเขาว่า พี่คะพอดีหนูวนรถหลายรอบแล้วช่วยบอกทางออกหนูทีได้ไหมหนูหาทางลงไม่เจอ คือคำตอบที่หนูได้จากพนักงานมันทำให้หนูรู้สึกแย่พูดไม่ได้ดีกับเรา ก็มีการหนูก็สำนึกผิดกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วได้มีการเข้ามา เคลียร์กับพี่เขาแล้วตอนนี้ก็เรื่องราวก็จบกันด้วยดี
ก็เคลียร์ด้วยตัวเงินคำขอโทษเป็นเงินสดด้วยนะคะ 20,000 บาทชดเชยเยียวยาทั้งอาการบาดเจ็บเพราะว่าคุณพนักงานผู้เสียหายเนี่ยก็ไปโรงพยาบาลมีผลการตรวจร่างกายนะคะแล้วก็เยียวยาจิตใจ
ครับ อืม ครับ
20,000 นะคะจ่ายไปย้อนอีกทีนึงก็คือเธอลดกระจกถามหาทางออกพนักงานบอกว่าให้ตรงไปแล้วมองตามป้ายได้เลยแต่เธอได้ยินเป็นอีกอย่างหนึ่งได้ยินเป็นว่าทำไมไม่มองป้ายเองล่ะ
อืม ครับ เออ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบทั้งขับรถหาทางออกไม่เจอก็โมโหอยู่แล้วยังมาเจอพนักงานอย่างนี้อีกแล้วพอลงจากรถมาพนักงานยังถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปอีก
หงุดหงิด เออ อืม
อู้ทุกอย่างมันประกอบกัน
แต่คิดว่าพนักงานอันนี้ด้วยความเคารพนะฮะคือที่เขาหยิบโทรศัพท์มาเนี่ยคือถ้าลูกค้าลงจากรถมาด้วยความฉุนเฉียวแบบนี้เขาอาจจะต้องรีบหยิบขึ้นมาเพื่อถ่ายเก็บบันทึกเหตุการณ์ไว้ก่อนนะ
ของขึ้น เพราะตอนที่ลงมาก็ด่าหยาบแล้วเขาก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแล้วนะคะในขณะที่ฝั่งของคุณลูกค้าเนี่ยที่ไปตบพนักงานเนี่ยนะคะ
เออ ครับ
มีเพื่อนมาที่โรงพักด้วยเป็นเพื่อนรุ่นพี่คนสนิทให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างนี้ว่าเธอมีอาการป่วยทางจิตมาก่อนเคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเคยคิดจะกระโดดสะพานมาด้วยนะคะแล้วก็เหมือนอาการดีขึ้นก็ไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็กลายเป็นเน็ตไอดอลเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์นะคะเพื่อนๆเนี่ยเคยเจออารมณ์หัวร้อนของเธอคนนี้บ่อยครั้งใครพูดไม่เข้าหูทำอะไรไม่ถูกใจก็ฉุนเฉียวใส่ทันทีพอรู้ว่าเธอเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้เพื่อนรุ่นพี่คนนี้ก็เลยมาเป็นเพื่อนที่โรงพักนะคะ
อืม อ๋อ ครับ
แต่ 20,000 นั้นไม่จบนะคะ 20,000 นั้นคือจ่ายให้ผู้เสียหายเจอตำรวจแล้วมีค่าปรับอีก 2,000 บาทค่ะ
อืม
ข้อหาทำร้ายร่างกาย
ครับ
22,000 ค่ะจบเหตุการณ์
แต่ถือว่าจบลงด้วยดีนะฮะ
ค่ะ
ด้วยเงิน
<laughs> จบด้วยเงินค่ะ
<laughs> จบด้วยเงิน